ครั้ง ขนลุกเลยนะครับ เมืองไทยเก่งจริงนะครับ ยังคงรักษาเสียงเดิมไว้นะครับ โอ้โห สุดยอด ตกใจหมด โอ้ ทำเอานะครับ เมื่อนะครับ นักท่องเที่ยวฝรั่งหรือว่าต่างชาตินะครับ มาเห็นรถไฟหัวจักรไอน้ำไทยนะครับ ถึงกับถ่ายรูปแบบไม่หยุดจริงๆ นะครับ พี่ๆ FC นะครับ เห็นไหม โอ้ ถ่ายยังไงก็ไม่ขัดนะครับ ถึงกับนั่งถ่ายหมอบกับพื้นเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะครับหาดูได้ยากแล้วนะครับ หนึ่งเดียวในโลกแล้วตอนนี้นะครับ ที่มีรถไฟความสวยความงามหรือว่ารถไฟเก่าแก่คลาสสิก คนไทยบูรณะได้สุดเจ๋ง ป๊าดเตอ 100 ปีนะครับ แสดงว่าประเทศไทยร่ำรวยมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ บ้านผมยังไม่มีแบบนี้นะครับ ถ้ามีก็ให้จีนสร้างให้นะครับ ที่รถไฟใหม่ๆ นะครับ อันนี้นะครับ คนไทยน่าจะสร้างเองนะครับ 100 ปีมีแล้ว โอ้โห หลายชั่วคนแล้ว คุณปู่ยังดูแข็งแรงนะครับ ขบวนนี้นะครับนำเที่ยวมาจากอยุธยานะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะครับ เพิ่นออกจากหัวลำโพงไปอยุธยานะครับ ก็นำพานักท่องเที่ยวปลอดภัยนะครับ เดินทางมาถึงหัวลำโพงเรียบร้อยนะครับ วันที่ 23 ตุลาคมนะครับ วันสำคัญของคนไทยนะครับ พี่ๆ FC เป็นวันหยุดด้วยนะครับ พาครอบครัวเที่ยว สงสัยนะครับ คงต้องจองตั๋วเป็นเดือนพุ้นนะครับ ถึงจะได้ตั๋ว เพราะว่าคลาสสิกใครก็อยากไป ดูเอานี่ ป๊าด แต่งดงาม งดงามนะครับ ถ่ายรูปไม่หุบไม่หยุดเลยนะครับ สำคัญนะครับ ชาวต่างชาติถึงตั้งกล้องยกใหญ่นะครับ ทางนั้นไม่เดินไปไหนนะครับ รอรถออก อันนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับได้ยินแต่พี่ๆ FC เคยบอกผมว่า รุ่นแปซีพิกแปซีพิกนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเป็นยี่ห้อ คาวาซากินะครับพี่ๆ ใครอ่านได้ก็อ่านให้หน่อยเด้อนะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ แต่ก็มีหลายๆนะครับหนึ่ง ก็มีเลขด้วยนะครับ1950 1950ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรนะครับ ดูครับ เมืองไทยทำแล้ว ขึ้นแบบนี้เลย สุดจริงๆนะครับพี่ๆ FC ใครเห็นก็ถ่ายรูป ลากตู้มายาวๆนะครับ นั่นครับพี่ๆลากไปแล้วลากไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่นจะออกไปเก็บไหนหรือเปล่านี่นะครับ โอ้ขบวนนั่นไปแล้วนะครับฝรั่งนั่งดูไม่ไปไหนเลยนะครับ ตรงนี้ก็วิ่งเข้ามาอีก รถไฟไทยมีมาเป็นร้อยปี ถ้าไม่รวยจริงคงไม่มีนะครับพี่ๆ FC ใน ยุคก่อนๆนะครับ ปู่ทวดของคนไทยนะครับเตรียมที่จะออก โชว์สู่สายตานักท่องเที่ยวแล้วตอนนี้นะครับเพิ่นน่าจะเคลื่อนออกจากจุดนี้นะครับ ขบวนนี้ก็มานะครับคนก็เต็มนะครับหลั่งไหลลง อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ว่า พัฒนาเป็นกินน้ำมันแล้วเนาะ แต่ว่าตรงนั้นนะครับ เป็นรถไฟ ที่ว่าใช้ฟืนนะครับ งงมากนะครับ ประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันผันแปรนะครับมาใส่น้ำมันเตาแทน แต่ว่าที่เห็นนะครับไม่ใส่ควันรถนะครับมันคืออายน้ำ คนก็อยากมาถ่ายรูปกันแซวแซว นี่ครับ ดูครับขบวนนี้นะครับ มาเห็นนี่ ลงมาจากรถไฟนี้มาเห็นไอน้ำนะครับ ถึงกับถ่ายรูปแซวแซว ที่สำคัญนะครับพี่ๆ FC เสียงหวูดมีเสน่ห์นะครับ ดังมีมนต์ขลัง หวูดมาแบบนี้นะครับ หลายคนก็เพิ่งจะคิดถึงอดีตนะครับพี่ๆ FC ขนลุกเลยนะครับ เมืองไทยเก่งจริงนะครับ ยังคงรักษาเสียงเดิมไว้ เมื่อก่อนนะครับพี่ๆ FC อาจจะเคยชินนะครับ เวลาวิ่งถึงจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับ โอ้โห สุดยอด ตกใจหมด โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ ป๊าด ขนลุกเลยนะครับพี่ๆ FC ขนลุกจริงๆ คนเต็มไปหมดนะครับพี่ๆ ใครก็มาดูนะครับ วันสำคัญเท่านั้นที่จะได้เห็น ที่นี่หัวลำโพงนะครับ โอเคนะครับพี่ๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พารับชมส่ำนี้นะครับ รถไฟเก่าของไทยต่างชาติยังให้ความสนใจ การบูรณะรักษาอย่างดีอย่างดี อันนี้นะครับน่าจะเป็นขบวนมาจากญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ที่ออกไปไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ 537 เต็มที่นะครับ ถ่ายรูปกันยกใหญ่
แต่ว่า
ค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พารับชมส่ำนี้ก่อนนะครับ ที่หัวลำโพงนะครับ บรรยากาศเดิมๆ นะครับ ในเมื่อก่อนนะครับ สถานีน่าจะเป็น 100 ปีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆ แต่ว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ